วันนี้ 8:30 น.นายเกษมสันต์ เครือเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงาน 1 ไปสังเกตการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ด้วยวิธี ATK ให้ลูกจ้าง ณ บริษัทสยามซานิทารีฟิตติ้ง จำกัด ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 150 คน และมอบหมายเจ้าหน้าที่กลุ่มงาน 2 เข้าสังเกตการตรวจ ATK ของลูกจ้างบริษัทไดซินนครราชสีมา จำกัด และเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เจ้าหน้าที่กลุ่มงาน 1 เข้าสังเกตการสุ่มตรวจ ATK ณ บริษัทไทยอากิบะ จำกัด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 1 แห่ง ทั้งนี้จากการเข้าสังเกตการณ์ทั้ง 3 แห่ง ไม่พบพนักงานติดเชื้อ นายเกษมสันต์ เครือเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา มอบหมายให้นายภัทรวุฒิ ประเคทาติ และนางสาวกาญจนาภรณ์ วงศ์รัตนะ ประชุมหารือแนวทางการทำงานประจำเดือน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และอาสาสมัครแรงงานในพื้นที่อำเภอครบุรี ณ ที่ว่าการอำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา เวลา 9:30 น.ถึง 16 นาฬิกา นายเกษมสันต์ เครือเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่ม 1 และ 2 เข้าร่วมการประชุมการชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ในโรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา โดยประชุมผ่านระบบซูม เจ้าหน้าที่กลุ่มงาน 2 ออกสอบข้อเท็จจริงนายจ้าง กรณีจังหวัดหนองบัวลำภู ขอความร่วมมือจังหวัดนครราชสีมา สอบข้อเท็จจริงนายจ้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างลูกจ้างจำนวน 14 คน รวมเป็นเงิน 77,785 บาท จากงานก่อสร้างถนนสายโนนสังศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู และพนักงานตรวจแรงงานเข้าสอบข้อเท็จจริงพยาน โครงการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง เส้นสีคิ้วกุดจิก บ้านโคกสะอาด อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 1 แห่ง